โอโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับผมตาชาราครับ
ครับ ตาทารานะครับ
ครับ
ครับผมบอมธนวัฒน์ครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานแพรว
<laughs> รู้สึกดีครับรู้สึกแบบเป็นเกียรติมากเลยเนี่ยเพราะว่าได้ส่งพลังบวกให้ทุกคนด้วยแล้วก็ได้ส่งกำลังใจให้ทุกคนด้วยนี่ก็รู้สึกเฟี้ยวมาก
เยอะมาก
เดี๋ยว
เฟี้ยวมาก
บอมนะคะ
ครับก็รู้สึกดีมากเพราะว่าผมก็เป็นแบบสายชอบทำบุญอยู่แล้วแล้วก็พอได้มาร่วมงานที่เป็นcharity
อืม
เนาะเป็นโครงการที่แบบส่งมอบโอกาสแล้วก็
อืม
มอบรายได้ให้กับผู้ป่วยด้วยเนี่ยก็ รู้สึกว่ายินดีมากๆเลยครับผมอยากให้แบบมีงานแนวนี้อีกเรื่อยๆเลยครับผม
อืม
จริงๆแล้วครั้งนี้เป็นแบบครั้งแรกหรือเปล่าคะที่ร่วมงานหรือว่าเป็น
Charity ใช่ไหมครับครั้งแรกครั้งแรกเลยครับใช่
ใช่ถ้ากับทางแพรวก็ครั้งแรกเลย
อืม ครั้งแรกครับแล้วก็จะมีครั้งต่อๆไป
อ่า
แน่นอนแน่นอนครับผมยินดี
แน่นอนแน่นอนครับใช่
สายบุญอย่างเราใช่ไหมสาย
ครับ
ครับใช่
บุญอย่างเรา
เห็นเราร่วมร้องเพลงด้วยเมื่อกี้โชว์คู่กันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่าเฟี้ยวเลยครับเฟี้ยวเพลงลักยิ้มนะครับถ้าใครชอบก็ฟังได้นะครับที่ YouTube YSF นะครับใช่
<laughs> ครับก็เพลงของ คุณต้าฮารานะครับกับคุณ Yellow Skirt นะครับผมจริงๆมันเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่า
ครับ จริงๆเป็นเพลงที่ร้องยากมาก
ใช่เพราะว่าเสียงสูงมากแต่
อืม
ผมก็เออเป็นเพลงเขาผมก็เลยอ่ะร้องช่วยๆกันใช่
ใช่
ครั้งแรกป่ะคะครั้งแรกไหม
ครั้งที่สอง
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 ครั้งที่สองเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นแค่ไหนเออ
อ่าดีขึ้นประมาณ196%ครับ
โอ้
โอ้
เออ
อวยเหรอ
เวอร์มาก
<laughs>
แล้วเราคิดว่าตัวเองดีขึ้นแค่ไหน จากครั้งแรก
ถ้าสำหรับเพลงนี้อะครับไม่ค่อยดีขึ้นเลย
แต่เพลงนี้จริงๆมันเป็นเพลงที่เสียงสูง Yellow เสียงสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วคือมันร้องยากมากอะไรเงี้ยเวลา
ใช่
Yellow ร้อง Yellow ยังแบบเหนื่อยเลยอะไรเงี้ยใช่
ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องร้องเพลงนี้สักครั้งหนึ่งแบบเอาชนะตัวเองสักหน่อยแต่ว่าเอาชนะไม่ไหวครับผมเสียงสูงเกิน
อืม อืม
อ่ะ สองหนุ่มสายบุญอ่ะฝากงานแพรวหน่อยดีกว่าค่ะเรามีอีกตั้ง2 วันเนาะเออวันนี้เป็นวันแรก
โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมมากันเยอะนะครับงาน Praew Charity นะครับครั้งนี้ปี 2023 นะครับก็มากันเยอะๆมาร่วมทำบุญกันเยอะนะครับส่งต่อพลังบวกให้กับทุกคนครับ
ใช่ครับผมก็ยังมีงานนะครับอีก2วันเนาะวันที่9กับวันที่10นะครับใครว่างก็มาร่วมงานกันได้นะครับผม
อืม อืม
อ่ะช่วงนี้เราเป็นยังไงกันบ้างคะสองคนซุ่มซ้อมทำอะไรกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย
อ่าโอเคผมมานะโอเคตอนนี้ผมกำลังทำอัลบั้มใช่เป็นอัลบั้มแบบ drill อะไรเงี้ย นั่นคือจริงๆอ่ะ plan ผมจะปล่อยปีหน้าแต่มันแบบ ตอนนี้กำลังแบบสองจิตสองใจว่าเฮ้ยจะปล่อยปีนี้ดีไหมเพราะว่าเหลืออีกประมาณสองสามเพลงก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ใช่แล้วก็ทำเพลงเรื่อยๆครับก็เดี๋ยว วันนี้นะครับก็จะมีปล่อยเพลง
วันนี้
วันนี้เลย
<laughs> วันนี้นะครับจะมีใช่ใช่ปล่อยเพลงนะครับ ในช่อง YSF นะครับตอน1 ทุ่มแล้วก็จะมีวันที่14นะครับเพลง Don't Be Shy ทางช่องผมนะครับเอาไว้ฝากด้วย
อ่าตกลงตัดสินใจยังคะว่าจะเป็นปีนี้หรือปีหน้าดีแฟนๆอดใจรอไม่ไหวแล้วนะ
อืม
คือถ้า plan ผมมาปีหน้าแต่ถ้าใจผมมาปีนี้
อ่า
ก็กำลังคิดอยู่ว่าตอนไหนดีอะไรเงี้ย
อะไรอะไรจะชนะคะระหว่างใจกับแพน
ผมว่าใจผม <laughs> ใช่
ต้องมีแหละ
อ่าแล้วอย่างบอมนะคะช่วงนี้พี่เห็นใน TikTok เรานี่คือโอ้โห ไม่ธรรมดาตลอด
จริงเหรอ
ยังไงซิ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมก็จริงๆของผมก็มีช่วงวันเกิดที่ผ่านมาใช่ไหมก็ทาง คุณทานะครับผมก็ส่ง
อืม
demo มาให้ผม
ใช่ใช่
อยู่ดีๆก็แบบ
อืม
มา feat กันผมก็อ่ะ
ใช่
สงสัยจะต้องถึงเวลาแล้วเพราะจริงๆตั้งแต่ตอนต้นปีเขาเคยแต่งเพลงมาให้ผมแต่ผมรู้สึกว่าผมยังไม่พร้อมผมไม่ใช่แบบสายนักร้องอะไรเงี้ยจนพอมาวันเกิดผมเขาก็แบบส่งมาให้ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมัดตัวมากเลย
อืม อืม
<chuckles>
<laughs>
ผมก็อ่ะโอเคไป
ใช่
feat กันใช่ก็เดี๋ยว รอว่าใจคุณเนี่ยอยากจะปล่อยเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
โอเคใช่
กระซิบได้ไหมว่าเราแต่งเพลงให้เขาแนวไหนมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ป๊อปครับ ป๊อปเกี่ยวความรักใช่ความรักแบบใสๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยอันนี้จะมี Yellow Skirt มาทำด้วยนะครับใช่ก็ลงช่อง YSF เหมือนกันเพลงชื่อรักได้ไหมทุกคนน่าจะรออยู่ใช่
อืม
ยังไงคะแบบว่าเพลงนี้ทำไมถึงตั้งใจแต่งแบบว่าเป็นเพลงแบบอย่างนี้ให้
ผมรู้สึกว่าเพลงแนวนี้เข้ากับพี่บอมดีอะไรเงี้ยแบบป๊อปป๊อปใสๆอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเหมาะกับพี่บอมใช่
แล้วเป็นไงเราฟังแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ดีเลยครับ
<laughs> ดีดีดีก็คือเขาส่งมาผมก็แบบดีใจแล้วที่แบบเฮ้ยน้องนึกถึงแล้วก็แบบแต่งมาให้ด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าน้องแบบตั้งใจทำผมก็แบบลองดูใช่ๆ
<laughs> ลองดู
เราได้ลองซุ่มซ้อมหรือยังเพลงนี้
อัดเรียบร้อยแล้ว
อ่ะเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยแล้วใช่
เรียบร้อยแล้ว เตรียมปล่อยเมื่อไหร่
ผมว่าเดือน10เดือน11แหละไม่เกินปีนี้แน่นอนครับใช่
อยากรู้ว่าตอนแต่งนี่คือแบบว่านึกจินตนาการหรืออะไรยังไงบ้างอะให้ออกมาเป็นเพลงนี้
นึกเกี่ยวกับอะไรบ้างนึกจินตนาการอะไรบ้างผมว่า นึกเกี่ยวกับ ความรักนะครับ ที่มันสวยงาม ที่มัน perfect ที่มันดีมาก
โอ้ย
<laughs> ชัวร์ชัวร์
ทางนู้นจะลอยละ
<laughs>
แล้วเรา
ครับ
พอเราแบบว่าได้ฟังได้รู้ว่าคือน้องตั้งใจอย่างนี้แล้วอะเราเป็นยังไงบ้างคะ เตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างหรือกดดันอะไรยังไงบ้าง
จริงๆก็เตรียมพร้อมครับก็ต้องจำเนื้อร้องแล้วก็
อืม
<chuckles> ประมาณเมื่อเดือนที่แล้วเนาะไปอัดที่สตูเขาใช่เขามีแบบสตูของเขาเองอะไรเงี้ยผมก็
ใช่
ไปอัดแล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยท่อนนี้โอเคไหมหรือว่าท่อนนี้ดีอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวให้เขาส่งไป produce ก่อนว่า
อืม
เออสุดท้ายแล้วทางโปรดิวเซอร์มองว่าผมจะเหมาะไปอยู่ท่อนไหนดีแต่ว่าผมก็อัดไปทั้งหมดเลย
ใช่
ใช่
อันนี้คือไปใครได้ฟัง อะไรบ้างหรือยังคะ
มีใครได้ฟังหรือยังเหรอ
มีปล่อยไปบ้างหรือยังหรือว่ายังไงเอ่ย
จริงๆอ่ะผมเคยปล่อยแบบ
สปอย
spoil ใช่ใช่ spoil ไปนานมากแต่ตอนนั้น <laughs> ไปแล้วโอเคโอเคแต่ตอนนั้นแบบเหมือนยังเป็นเสียง Yellow อยู่แต่ถ้าเป็นท่อนพี่บอมยังไม่ได้ spoil ก็รอแบบให้ทุกคนฟังทีเดียวอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้เราพอจะ spoil อะไรได้บ้างไหมอ่ะ
วันนี้จะพอ spoil อะไรได้บ้างไหม spoil อะไรได้บ้างไหม spoil ได้ครับ
อ่า
ที่ดูไว้แล้วพี่บอมจะร้อง hook ใช่แล้ว Yellow verse 1แล้วผม verse 2ใช่รับรองว่าเฟี้ยวแน่นอนน่ารักแน่นอน
เฮ้ยเขาตั้งใจมากเลยเขาเตรียมเขาวางแผนทุกสิ่งอย่างเลยอ่ะพี่บอม่ครับยังไงเอ่ย
ชัวร์ ใช
ก็ดีครับผม <laughs> รีบๆปล่อยนะครับ
ผมอยากปล่อยมากใช่แต่รอเวลานะครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้มันพอที่จะมีสักท่อนสักแบบอะไร
หลุดมาได้ไหมสักท่อนหนึ่ง
เออสักนิดไหม
สักท่อนหนึ่งเหรอครับ เพราะจริงผมแบบผมจำเนื้อไม่ได้อ่ะ
อ๋อ ปล่อยเยอะเกิน
<laughs> เออ พี่มีเวลาไหม
ได้พี่รอพี่ร้อพี่
ได
พี่มีเวลาใช่ไหม
รอ
โอ้
ไปนะ มันอยู่ไหนอ่ะ
ซีเรียสปะเนี่ยจริงจังปะเนี่ย
พี่มีเวลาใช่ไหม
ใช่
เปิดเลยเปิดเลย
โอเค ไปนะพี่ผมเน็ตช้าโอเคมาแล้วมาแล้ว อันนี้ทุกคนได้ยินใช่ไหมครับ
ไม่แต่อยากให้พูด
อยากให้ลองอยากให้ลองออก
ออกเสียงนิด
อ๋อโอเค
มา
ใด
โชว์สิเอ้ยงั้นผมขอฟังเนื้อก่อน
ได้เลย พี่มีเวลาอยู่
จำไม่ได้ได้ไงอ่ะ
อ่าโอเค <coughs> verse แรกมันจะร้องว่า ทุกคืนมันดีแต่ได้เจอนานช่างดีไม่มีใครแทนทุกช่วงที่มีและคิดถึงเธอทุกเสี้ยวนาที
พอแล้วพอแล้ว
โอเคพอแล้วพอแล้วโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้แต่อันนี้จะเป็นเสียง Yellow ใช่ของผมจะเป็นแรปแต่ผมจำเนื้อผมไม่ได้ <laughs>
แล้วพี่บอมอะคะ
เรามีท่อน spoil บ้างไหม
ครับ คุณว่าไง
สักประโยคนึงสักประโยคนึง
ขอให้ฉันได้บอกว่ารักได้ไหม
ประมาณนี้โอเคประมาณนี้โอเค นี่ครับทุกคนรอรักได้ไหม
ครับผม
นอกจากเพลงเรามีอะไรให้แฟนๆรอติดตามไหมคะ
นอกจากเพลงใช่ไหม
อื
ทั้งสองคนเลย
ม
อ๋อ
ก็
อืมพี่ลอง
ของผมก็ มีตุลาแต่ว่าเดี๋ยว spoil ช่วงตุลาดีกว่าครับผม
อ่าโอเค
เราจะได้เจอกันใช่ไหม
<laughs> หวังว่าครับหวังว่า
เป็นอะไรประเภทไหนดีคะ
บอกไม่ได้ครับผม
ว้าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ my god ขอโทษครับ
<laughs>
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ลอง อ่าไม่เป็นงั้นเดี๋ยวให้แฟนรอ
ถ้าพี่บอม spoil คือทุกคนจะรู้เลยว่าคืออะไร
ใช่รู้เลย <chuckles>
ใช่โอเคของผมใช่ไหมของผมจะเป็นหนังพี่นาคสี่กำลังถ่ายทำอยู่ใช่ครับก็น่าจะประมาณปลายไม่ใช่ปลายต้นปีหน้า ต้นปีหน้าใช่ครับพี่นาคสี่
ใช่ครับรอดูนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมจะชวนทุกคนไปรอบกาล่าครับ
อ่าหมายถึงว่าเชิญพี่บอมด้วย
ชวนทุกคนเลยครับใช่
โอเคอ่ะฝากให้แฟนๆติดตามพวกเราสองคนดีกว่าค่ะ
<laughs>
ครับผมก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมก็ มีอะไรให้ทุกคนติดตามแน่นอนเนาะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเร็วๆนี้ครับผม
ใช่เยอะมาก ครับฝากด้วยครับจุ๊บๆครับ alright <laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ
ผมนะครับผมนะครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ